สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ พี่คนดีกวีสมัครเล่นนะครับได้ รจนาบทกวีฝากถึงแพทองธารชินวัตร ไทยโพสต์พาดหัวอย่างนี้ครับบอกว่าพี่คนดีร่ายกลอนจัดหนัก อุ๊งอิ๊งชักดาบหน้าย่าโม ลางพ่ายแพ้แลนสลบ อนิจจาจะปักธูป ธูปก็หัก ไม่อาจปักลงกระถางเป็นลางหลอน หรือท้าวเทพกษัตรีศรีสุนทร ไม่ให้พรไม่ให้หล่อนสักการะ อนิจจาจะชักดาบสร้างภาพกล้า ดันหันคมเข้าหาย่าเหมือนท้าฉะ มาท้ารบหรือว่ามาคารวะ ดูเฟอะฟะจริงๆหนาไม่น่าดู อนิจจาทุกเวลาที่หาเสียง ถูกรายล้อมด้วยพี่เลี้ยงเยี่ยงคุณหนู ลูกหลานปูโชเดินเบี้ยวเลี้ยวลงรู พ่อต้องส่งเพื่อนอาปูมาชูแทน อนิจจาถ้าจะเจ๊งเอ็งเอ็งน้อย ประสบการณ์เจ้ายังด้อยน้อยเหลือแสน โชหดหูจนทุกผู้เขาดูแคลน เสียแรงพ่อที่วางแผนแลนสลาย อนิจจาอาจเป็นแผนแลนสลบ ที่ตอนจบต้องนอนแบด้วยแพ้พ่าย เพราะข้าเก่าที่อกหักเพราะรักนายตอนสุดท้ายได้กลับกลายเป็นศัตรู อนิจจาพวกขี้ข้าที่ยังหลง นายถีบส่งสักกี่ครั้งก็ยังอยู่ ไม่ได้คิดไม่ใช้ผิดให้เป็นครู จึงยังยอมอดสูสู้เพื่อนาย เทพเทวาไม่ถือหางข้างคนผิด สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เข้าข้างคือลางพ่าย ถ้าท้ารบกระทบฟ้าและท้าทาย จะได้พบความชิบหายไม่ตายดี